คนพาลเป็นเช่นกับปลาเน่า บุคคลที่คบคนพาลนั้นเป็นเช่นกับใบไม้ที่ห่อปลาเน่า คนพาลจึงถึงความเป็นผู้ที่วิญญูชนทั้งหลายจะพึงทิ้งเสีย และถึงความเป็นผู้ที่วิญญูชนทั้งหลายจะพึงรังเกียจ สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า นรชนใดย่อมใช้ปลายหญ้าคาผูกซึ่งปลาเน่า แม้หญ้าคาก็เหม็นเน่ามีกลิ่นฟุ้งไปฉันใด การคบคนพาลก็ฉันนั้น บุคคลไม่พึงเห็น ไม่พึงฟังคนพาล และไม่พึงอยู่ร่วมกับคนพาล ไม่ควรสนทนาปราศัยกับคนพาล และไม่ควรพอใจการสนทนาปราศัยกับคนพาล ซึ่งเป็นข้อความที่ยกมาจากพระสุตตันตปิฎก คุทกนิกาย สุตตนิบาตค่ะ สามารถที่จะพิจารณาเพิ่มเติมจากพระสูตรนี้ได้ค่ะ ซึ่งท่านทั้งหลายคงจะเคยได้กลิ่นซากสัตว์ที่ตายไปแล้วหลายวันค่ะ ที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่า ซึ่งเป็นการอุปมากลิ่นปลาเน่าจากพระสูตรนี้ เทียบกับการคบคนพาลค่ะ คือผู้ที่มีอกุศลจิตมากๆนั่นเอง เป็นการอุปมาเปรียบเทียบให้พิจารณาว่ากลิ่นของปลาเน่านั้นส่งกลิ่นเหม็นอย่างไร และการที่เราไปแปดเปื้อนกับกลิ่นปลาเน่านั้น แม้จะห่ออย่างมิดชิดอย่างไรก็ตามค่ะ จะล้างคราบเหม็นเน่านั้นออกไปหลายครั้งสักเพียงใดก็ตาม แต่กลิ่นเหม็นเน่าของปลานั้นก็ยังส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วอยู่ค่ะ การคบคนพาลก็เช่นเดียวกัน ถ้ากำลังของกุศลธรรมของเรามีกำลังน้อย การเข้าไปคบหาเสพคุ้น คุ้นเคยกับความเป็นพาลของผู้นั้นบ่อยๆ วันหนึ่งเราก็จะต้องเป็นพาลอย่างนั้นไปด้วยค่ะ ซึ่งความเป็นพาลหรือว่าอกุศลแต่ละประเภทของเรานั้นก็จะสะสมเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ด้วยการเข้าไปเสพคุ้น คบหากับความเป็นพาลของคนพาลผู้นั้นค่ะ ซึ่งการคบหาคนพาลนั้น คบเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลในโอกาสที่สมควรตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นค่ะ แต่ไม่เสพคุ้นคบหาความเป็นพาลของผู้นั้นไปด้วย เพราะว่าความเหม็นเน่าของปลาเน่าที่อุปมา ก็ยังเทียบไม่ได้กับความเน่าในของอกุศลจิตที่สะสม สืบต่อมาหลายภพชาติของแต่ละคนค่ะ ที่เน่าจนเคยชิน ก็ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีสภาพของจิตที่เน่ามากมายค่ะ จนสะสมความเป็นพาลให้มีกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นอยู่ทุกเมื่อ เพราะว่าความเป็นพาลที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่บุคคลอื่นเลยค่ะ แต่อยู่ที่สภาพของจิตที่เป็นอกุศลมากๆของแต่ละคน จึงทำให้แต่ละคนนั้นมีความเป็นพาลทั้งความคิด การกระทำคำพูดที่พาลนั้นค่ะ ก็ย่อมเกิดได้จากสภาพของจิตที่เป็นอกุศลที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และก็มีหนทางเดียวที่จะกำจัดความเป็นพาลให้ค่อยๆออกไปได้คือ อาศัยการฟังการศึกษา การพิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูก ตรงต่อสภาพธรรมตามความเป็นจริง ตามธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงค่ะ เพราะว่าความเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องนั้นจะค่อยๆขจัดความเป็นพาลออกไปโดยลำดับได้ค่ะ จนกว่าความเป็นพาลนั้นจะหมดสิ้นไปได้ นั่นก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเองค่ะ